สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมา ดูฝนตกหนักแรงมากเลยนะทุกคน อยู่เพื่อนกับวันเอ็ก นี่ไง วันเอ็กอยู่หรือเปล่า ดูดูดู อยู่ดีจะมาอยู่ได้ยังไง มาไปเริ่มกัน ไปดูฝนกัน เพื่อนคนน่ากลัวคนน่ากลัวเลยอ่ะ น่ากลัว น่ากลัวจริงนะ น่ากลัวจริงนะ แต่ ทำไมมันตกเบาขึ้นไปเรื่อยๆ ก็มัน จะพูดอะไรเจ้าของ ก็มันค่อยๆหยุดตกไง ค่อยๆหยุดตกคืออะไร ไป อืมไปดูไปดู เราควรแอบไปไหมอ่ะ ไม่ต้องคิดว่าคุณจะทำอะไรนะ เจ้าของทำไมคุณต้องเป็นแบบนี้ แอบไปเลย ถึงว่านั่นใช้ไม่ได้ก็ต้องยองก็ต้องลองอย่างอื่น เราจะให้เธอลองไปก็ได้นะนะ เธอต้องลอง ทะลุไปให้ได้ ทุกคนนะครับดูผมนะครับผมจะใช้พลังสุดสามสองหนึ่ง ไปที่โรงพยาบาล ไปที่โรงพยาบาลเลยสุดท้ายผมจะยังสู้ได้ สุดท้ายก็ตาย ชิลิกี้อะไรจะลองไหม no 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 คุณต้องลองไอ้ไอ้ไอ้ว้าวว้าวชิวชิวแม่ว้าว สุดท้ายทั้งสองก็ตายแล้วก็เกิดใหม่ ตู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  สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ต่อสู้กับวันเอ็ก ไม่เชื่อขี้หมูคุณต่อสู้กับผมไม่ได้ ดู แอะ นั่นแหละสาเหตุ แต่เราก็จะทำให้การแต่เราจะทำให้การโจมตีเท่ากันและเลือดเท่ากันเชอริกี้เลือดหนึ่งร้อย วันเอ็กก็ต้องเลือดหนึ่งร้อย คุณกลายเป็น survivor แล้ว และใครจะเป็นกรรมและใครจะเป็นกรรมการ เธอเหรอ ไม่เราจะไม่เป็นกรรมการเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เขาไปแล้วฮ่าฮ่าพวกเราสามารถไปทำสิ่งที่พวกที่เราอยากจะทำ นั่นแหละผู้ชมผมจะพวกเราจะเข้าไปในห้องน้ำ ไปกันเลย ว้าวคน ห้องน้ำลื่นได้ง่ายจริงโอ้อะ โอ้อะ เดี๋ยวเจ้าของกันเจ้าของกันมามาเอ้ยต้องรีบไป บินไปพอดี เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ที่เดียวเอาช่างมัน กรรมการนั่นคือ ฉัน กรรมการคืออะไรฉันรอมาแล้ว กรรม กรรมการคือ ครูคลิป เออนี่มันใหญ่เกินไปปะเนี่ย ไม่หรอกครูคิดน่าจะพอดี มาเริ่มต่อสู้กันเลย ครูคิดจะนั่งดูนะครับ มา รัวแน่ Three, two, one, go. La grande combinazione. วันเอ็กชนะครับว่า คุณคิดว่าคุณจะชนะหรอ คุณก็ยังไม่ชนะ สรุปคนที่ชนะคือ shedletsky ผมก็จะให้หนึ่ง billion ไก่ให้คุณ เย้ นั่นแหละคลิปจบแล้วครับ บ๊ายบาย แมว